คำว่าเปิดโลกเนี่ยครับหลวงตาจริงๆมันเป็นยังไงครับ
เปิดโลกก็คือการ เปิดทั้งสามโลกเนี่ย ให้มนุษย์วิญญาณสัตว์ทั้งหลายรู้จักกัน เห็นกันว่า แต่ที่จริงแล้วสวดมนต์เนี่ยมันก็เปิดนะเนี่ย มีพยานเปิดไหมเอา เห็นไหมพยาน
ครับ
เขามีพยานอยู่ใกล้ๆเนี่ย เพราะปกติแล้ว พอสวดปั๊บมันก็สัมผัสนู่นนี่นั่นมันก็เปิดเนี่ยใช่ไหมล่ะ ไม่เคยเห็นผีก็เห็นผีเหรอ <laughs> เปิดนะโต๊ะบางทีแวบแวบปั๊บปั๊บเห็นวิญญาณในนู่นนี่นั่นนั่นคือเปิดถ้าสวดจริงๆเนี่ย หลวงตาว่าไม่เกินปีสองปีนะ สัมผัสได้แน่นอนนะ
ครับ
ให้ห่างจากความรู้สึกทางโลกนะ ให้ห่างจากโลกคือกินนอนสวดมนต์จริงๆเลย โทรศัพท์ทุบทิ้ง
ครับ
อธิษฐาน ถ้าคุยกับหลวงปู่หรือคุยกับผีไม่ได้ไม่จับตลอดชีวิต
อ๋อ
เอาไหมล่ะ
เอาจริงเอาจังเลย
เอาก็จริงไง
สวดตามรอบ
เอาจริงไง
สวดเสร็จก็ไปนอน
นอน
ได้เวลาก็ลุกขึ้นมาสวด
สวด
อ๋อ
พอสัมผัสได้เราค่อยซื้อจะเอาราคาเท่าไหร่ก็ได้ จะเอาระบบไหนก็ได้ พอได้แล้วนี่ พอสัมผัสได้แล้วนี่มันไม่ยากอะไรเนี่ย ตอนใหม่ๆมันยากตรงเนี้ยมันยากตรงใหม่ๆเนี่ยทุกฐานตรงเนี้ย ตอนที่เรียนหนังสือเราก็ต้องปรับพื้นฐานก่อนใช่ไหม
ครับ
เหมือนกันเนี่ย พุทธศาสตร์เนี่ยก็ฐานก็คือเข้าใจในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย พิจารณาเอ๊ะ ชาติหน้ามันมีจริงเนอะ ชาติที่แล้วมาจากไหนเราก็ย้อนว่า ตั้งแต่เด็กมาถึง ขนาดนี้เนี่ย กรรมที่เราทำไว้เนี่ย กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย มันก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมตุ๊
อืมครับ
แต่จิตตัวเราเนี่ยเป็นตัวบันทึก เพราะนั้นเวลาเรานึกถึงกรรมในปัจจุบันเนี่ย มันก็เป็นภาพเป็นอาการ ทั้งความสุขความทุกข์ความคับแค้นใจดีใจเสียใจอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ดังนั้น ชาติที่แล้วมันก็ต้องมีอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหม ถ้าเราทำในปัจจุบันเนี่ยทางตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยทิ้งไว้ในโลกเนี่ยมันก็คืออนาคตไง ถ้างั้น การเวียนว่ายตายเกิดมันก็ มีแน่นอน
ถ้าหากว่ามีคนถามว่าอย่างแนวทางของหลวงปู่หลวงตาเนี่ยสอนอะไร
เตรียมตัวเกิดและตาย
สั้น
ใช่เตรียมตัวตาย แล้วเตรียมตัว ยุคนี้ด้วย
ครับ
ถ้ายุคนี้มันระวังมันไม่ปลอดภัย
อืม
โดยเฉพาะโรค ประจำ
ครับ
โรคประจำมันโรคอะไรรู้ป่ะ โรคเบาหวานความดันหัวใจมะเร็งไง เนี่ยโรคประจำเนี่ย ยังไม่มีอะไร รักษาได้เลยนะเนี่ย <laughs> โรคจรคือโรคนี่แหละ เดี๋ยวว่าไข้หวัดนกมั่งเดี๋ยวก็ไอ้หนึ่งอะไรเนี้ยมาตอนเนี้ยเขาเรียกอะไร โควิดนี่โคนะเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะไปเรื่อยๆแหละ เนี่ยโรคจร
ครับ
ไหนจะโรคอุบัติเหตุไหนจะโรคภัยธรรมชาติไหนจะมนุษย์จะฆ่ากันเนี่ย ตัวว่ามันปลอดภัยไหม ไม่ ต้องระวัง ระวังอะไรรู้ป่ะ ระวังกิน กินน้ำกินข้าวระวังลมหายใจระวังหมดแหละ ระวังสิ่งแวดล้อมไปไหนต้องระวังนะ คนยังระวังในเดี๋ยวนี้
ไม่เหมือนเดิม
ไปใกล้ไม่ได้นะ
ครับ
ฉะนั้นตุ๊ไปใกล้สาวๆไม่ได้นะเขาเอาโรคติดนะ
อ๋อ
เสร็จเลย จะรู้ได้ไงเขาโรคมาหรือเปล่า
ไว้ใจไม่ได้ครับ
ใช่ มันต้องห่างๆไว้ไง ประมาณนี้แหละใช่ไหมปลอดภัยไหม
ครับ
โอ้ ถ้าเป็นหลวงตามากินนอนสวดมนต์ดีกว่า
แล้วอย่างวิธีการที่แผ่ไปสามแดนโลกธาตุนะครับมันต้องนึก ยังไงครับหลวงตา
ก็นึกโลกมนุษย์เนี่ยนะ ถ้าสัมผัสไม่ได้ก็มนุษย์คือโลกเราเนี่ย แผนที่โลกอะ มนุษย์ อยู่ในโลกมนุษย์และสัตว์อยู่ด้วยกัน ข้างบนก็คือ สวรรค์และพรหม ข้างล่างก็คือนรกให้นึกอย่างเงี้ย แต่จริงๆทั้งหมดมาอยู่ในโลกเนี่ยแหละ เพราะเราเวียนว่ายตายเกิดในโลก ออกจากโลกไม่ได้
ครับ เพราะอย่างเวลาไปที่ถ้ำก็จะเห็นมีแผนที่ประเทศไทยแผนที่โลกอยู่
ถูก สมัยก่อน มีคนถามอย่างเงี้ยแหละ
ครับ
ก็เลยเชียมเนี่ย แผ่อย่างเนี้ยแผ่ที่ตามแผนที่นี่แหละ
อ๋อ แล้วอย่างเวลาที่เรากำหนดแผนนะครับหลวงตาขั้นตอนเป็นยังไงครับ
อะไรนะ
เวลาที่เราต้องกำหนดแผนไปยังที่ต่างๆนะครับมันต้องทำยังไงก่อน
เวลาสวดเราก็นึกไป เรา เมื่อก่อนเนี่ยใหม่ๆก็กำหนดไปแต่ละที่มาตอนหลังเนี่ยกำหนดเป็นแผนที่โลกแล้ว พอเราไปทั่วโลก เดี๋ยวนี้กำหนดไปโลกธาตุแล้ว <laughs> ตุ อย่าลืมว่า ถ้าเราไม่หยุดเนี่ยนะ มัน
พัฒนา
จะพัฒนาไปเรื่อยๆทั้งหมดแหละ ทั้งรูปทั้งนามทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดแหละ นะ ถ้าว่าการสร้างบารมีของโพธิสัตว์มันมีหลากหลายท่านบอกเยอะมากนะ เองยังคิดไม่ออกอีกเยอะเลยท่านบอก
คือไม่ใช่มีแค่นี้เหรอครับมันยังมีอีก
ไม่ มันจะมีแค่นี้ พอโลกนี้มันเจริญแล้วเสื่อม ช่วงเสื่อมมันเป็นยังไงช่วงเจริญมันเป็นยังไง เสื่อมก็คือกาลิยุคใช่ไหมเจริญคือเจริญทางศีลธรรม ยุคนี้มันยุคกลางๆเนี่ยที่เราอยู่ทุกวันเนี่ย จะว่าเสื่อมก็ไม่ใช่ว่าเจริญก็ไม่ใช่เนี่ยเขาเรียกว่ายุคกลาง คือยังมีคนดีอยู่
ครับ
แต่มนุษย์ก็ยังฆ่ากันอยู่ไง มันฆ่าตั้งแต่พุทธกาลแล้วตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังอยู่ก็ยังรบกันอยู่ไง
ครับ
เนี่ยยุคนี้มันเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ไม่ต้อง อะไรมากหรอกคุณบอก ขนาดพระพุทธเจ้ายังอยู่มันยังมีสงครามเลย และ
อ๋อ
ปัจจุบันมันไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอกตราบใดที่มนุษย์มันยัง สร้างอาวุธ มันไม่หยุดในการสร้าง คือมันต้องฆ่า ถ้ามนุษย์หยุดการสร้างเมื่อไหร่นะ มันไม่มีการฆ่ากันหรอก
ครับ
จริงไหมล่ะ
อืม
ก็จริงนะ
อย่างนี้สำคัญที่สุดมันก็อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลยเพราะว่าเราก็ไม่สามารถไปห้ามให้เขาหยุดสร้างให้เขาไม่รบกันให้เขาไม่ทะเลาะกัน
ถูก ห้ามไม่ได้หรอก
ครับ
มีอย่างเดียวหรอกเอ้ยทำลุยเลย
อืม
เองลุยไปแล้วเนี่ย พอมันตายกันเยอะๆมันก็เลิกละมันหยุดเป็นพักๆละ
อ๋อ
เวลาอธิษฐานให้มัน มีปัญหาต้องอธิษฐานอย่างนี้แหละ
ครับ
ลุยเลย
เต็มที่เลย
เต็มที่เลยเดี๋ยวมันหยุดกันเดี๋ยวมันก็สงบเองใช่ไหม บางคนโอ้หลวงตาอธิษฐาน มันบาปนะเนี่ยโธ่ หลวงตาพิจารณาแล้วสมัยก่อนนะ ไปส่งไปแผ่ไปหลายๆคนเนี่ย โอ้ พอมันลงพอมันขึ้นมานั่น ขอบคุณนะครับ ถ้าผมอยู่ตรงนี้นะ
ครับ ถ้า
ผมต้องสร้างกรรมไปอีกเยอะเลยเนี่ย
อ๋อคือถ้ายังมีชีวิตอยู่เนี่ย
โห
ต้องทำบาปทำกรรมอีกเยอะ
ตัดกรร มไม่ดีให้ผมเนี่ย ขอบคุณนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับมาเนี่ยเจอแน่นอนอยู่แล้ว เจอแน่นอนข้างหน้า จริงไหมตุ๊
ครับ มีญาติธรรมถามเรื่องของพูดพระพุทธเจ้าครับเขาเคยได้ยินมาได้อ่านมาครับ มันเป็นยังไงครับ
พูดพระเจ้าก็คือบารมีพระเจ้าที่ท่านทิ้งไว้นี่แหละตุ๊ หลวงพ่อท่านเรียกว่าพูดที่จริงมัน บารมีที่ท่านรวมแล้วเนี่ย แต่มันยัง มีความรู้สึกอยู่ เหมือนตุ มีเงินในธนาคารนั่นนะ แต่ว่าเบิกมาใช้แล้ว <laughs> มันหมดแล้ว แต่เอามาดูอีกทีเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกดีว่าเคยมี พระเจ้าอยู่ พลังงานไม่สูญไปจากโลก
ครับ
ที่เรียกว่าพูด คือพลังงาน ถึงท่านรวมไปแล้วเนี่ย ยังอยู่สิ่งที่ท่านทำไว้ยังเป็นภาพอยู่ ไอ้ที่ท่านอธิบายเนี่ยท่านบอกเองไปดูเองไปสวดมนต์เองไปแผ่ตามสี่แยกเนี่ยนะ บางครั้งเนี่ย วิญญาณมันไม่มีแล้ว แต่เองไปสวดอ่ะมันเป็นภาพเก่า ภาพที่เองเห็นมันเป็นภาพเก่าภาพไม่เคลื่อนที่ มันเป็นภาพเก่า
ครับ
เหมือนกับคน ไปแท้งลูกอ่ะฆ่าลูกนะ ใช่ไหม มันก็มี ใช่ไหม คนที่เขาเห็นก็เอ้าเคยฆ่าเด็กมาในท้องเนี่ยแต่จริงบางทีเด็กเนี่ยมันไปเกิดแล้ว แต่เด็กมันไม่เคลื่อนไหวแล้วไม่มีแล้วไงแต่มันเป็นภาพอยู่
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
แล้วอย่างเวลาที่คนฆ่าตัวตายครับหลวงตาเช่นโดดตึกตายอะไรอย่างเงี้ยที่เขาว่ามันจะมีภาพอยู่ตรงนั้น
มีฮะ ถ้าเขาโดดลงข้างแล้วเรา ดันเห็นเนี่ยนะ มันจะเห็นอีกอยู่
คือเขาต้องโดดทุกวันทุกวันจนกว่าจะหมดอายุขัยอย่างนี้นะ
มันโดดประจำล่ะ
อ๋อ
มันเป็นพลังงานโด
ครับ
มันเป็นพลังงานเข้าใจไหม แต่จริงๆมันไปเกิดแล้วล่ะแต่มันยังเป็นพลังงานอยู่
อ๋อ ครับ
แวบเอ้า คนตกมองดูก็ไม่มีอะไรประมาณนี้แหละ
อืม โอ้เหมือนที่เราไปตามโรงแรมแล้วเราเหมือนรู้สึกว่าโรงแรมนี้มีคนโดดตึกนะ
ประมาณนั่นแหละ
แล้วอย่างคนที่ผูกคอตายนะครับ
เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
เหมือนกันถ้ายังอยู่ก็ต้องสัมผัสได้
อืม
ถ้าไม่อยู่ก็คือไปแล้วฮะ แต่ก็มีภาพอยู่นะ
ครับ ส่วนใหญ่คนที่ทำกรรมประเภทนี้นะครับหลวงตา คือเป็นสัมภเวสีแน่นอน ที่ตายโดยการที่ฆ่าตัวตายเงี้ยครับ
มันอยู่ที่อายุเขาเท่าไหร่อยู่ที่กรรมเขาด้วยนะบางคนนี่ ตายแล้วก็ไปเกิดเลยนะ
บางคนก็เกิดเลยก็มี
เพราะอายุแค่นั้น
อืม
บางคนก็เป็นสัมภเวสีอยู่
ครับ
มันเอาแน่ไม่ได้นะ
โอ้
เพราะไม่รู้อายุเขาเท่าไหร่
อืม หลวงตาครับอยากทราบความหมายของประคำที่หลวงตาร้อยในแต่ละเส้นนะครับว่ามีความหมายว่าอย่างไรครับ
เอาไว้นับไง เนี่ย เอาไปนับ
แบบ ความหมายหรือพลังงานที่หลวงตานั่งร้อยแต่ละเส้นนะครับแต่ละเม็ด
เราฝากกระแสไว้ฮะ
ครับ
ในคอ
อืม หลวงตาอธิบายอธิษฐานอะไรเป็นพิเศษไหมครับใส่ในลูกประคำ
โอ้บอกไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะหาว่าเบอร์
โอ้
ไปสวดแล้วก็จะสัมผัสเองกันแล้วกัน
ครับ อืม ประคำหลวงตาสามารถเอาไปเคาะไล่ผีได้ไหมครับ
ในอนาคต เม็ดเดียวก็เหลือแล้วตุ
เม็ดเดียว
หลวงตาไม่อยู่อนาคตนู้นน่ะ
โอ้โห
มันก็แกะมาแบ่งกันคนละเม็ด
ครับ
เหมือนของหลวงพ่อสมัยก่อนนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้หายาก พรหมเมื่อก่อนนี่นะ
ครับ
สมัยที่หลวงพ่อยังอยู่นะพวกยังหักครึ่งเลยรู้ป่ะ
โอ้โห
หักครึ่งแบ่งกันเลยเพราะท่านไม่ให้ใครไง
ครับ อืม
บางคนยังงง <laughs> หักครึ่งเลยนะไปห้อยคนละครึ่งนะ ท่านว่าเสี้ยวเดียวก็เต็มท่านบอก
เต็ม
เสี้ยวเดียวนี่คือพลังงานเต็มรูปเนี่ย ก็แค่เนี้ยแต่นามธรรมมาเต็ม มันเป็นที่เกาะมันเป็นบารมีรวมของท่านไง
ครับ อืม โอ้ อย่างนี้ใครยังไม่มีนี่ไม่ได้นะครับประคำสีชมพูนะครับ
คือพูดพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็น พลังงานที่ท่านทิ้งไว้ในโลก
อืม
ถ้ามันรวมกันทุกองค์ตั้งแต่องค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันนี่แหละ
ครับ
มันเยอะนะ
โอ้
ท่านเรียกว่าพระดิ้นได้นะ
ครับ
เรียกว่าพูดพุทธเจ้าถ้ามารวมกันเนี่ยมันพระจะดิ้น
แล้วอย่างพูดพระพุทธเจ้าเนี่ยครับหลวงตารวมถึงคนที่ปรารถนาเป็นพุทธะด้วยหรือเปล่าครับพลังงานรวมกัน
ไม่ใช่อันนั้นโพธิสัตว์อนาคต
ยัง
ไอ้ที่คำว่าพูดหมายถึงว่าบารมีพระพุทธเจ้าในอดีตตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันนี้
คือ อ๋อที่เป็นพุทธะแล้ว
คือท่านรวมบารมี
ครับอืม
รวมแล้วอ่ะ
อืม
คือไม่เกิดแล้ว แต่มันยังมีอยู่ <laughs> มันเป็นความรู้สึกอยู่ไง
ครับ
เราจะไหมถ้าเขาเรียกว่าพูด
แล้วอย่าง
คนโบราณน่ะ
ขออนุญาตถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของพุทธเจ้านะคะ ที่หนูเจอหลวงตาครั้งแรกที่รอยพุทธบาทที่สูงเนินนะคะ ทีนี้เวลาหลวงตาบอกว่าอ้าวสวดจักรพรรดิ3จบใช่ไหมคะ พอเราสวด3จบแต่เราเห็นความสว่าง ความสว่างจ้ามากเลย แล้วก็เห็นพระวรกายของพระพุทธเจ้า ทีนี้ก็เลยอยากถามว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเรียกว่าพูดพระพุทธเจ้าหรือเปล่าเจ้าคะ
ใช่
ก็คือพลังงานที่เราไปสัมผัสพลังงานของพุทธะได้
ใช่ ใช่
ค่ะ สาธุค่ะ
มันก็จะรู้ว่าองค์ไหน เขาจะรู้ว่าองค์ไหน ความรู้สึกก็จะรู้ว่าเป็นองค์ไหน
ครับ อย่างพวกตามรอยพระพุทธบาทต่าง
ถูก ทำไมรอยเยอะในยุคนี้
ๆครับ
พระพุทธเจ้าสี่องค์นะทุ
โอ้
พระปัจเจกอีกช่วงรอยต่ออีก
ครับ
แล้ว พระไม่เกิดอีกพระอรหันต์อีกโอ้โห
อืม
หมัดหมาดเลยเนี่ยสี่องค์เนี่ยหมัดหมาดเลย
ครับ
เมื่อก่อนเคยไปกราบ รอยพระบาทนะข้างอยู่เนี่ยอีกข้างอยู่นู่นเชียงตุงนู่น
โอ้
องค์เดียวนั่นแหละ อีกข้างอยู่นี่อีกข้างอยู่นู่นประมาณนั้นนะ เพราะนั้นสมบูรณ์ที่สุดคือพระบาทสี่รอยอ่ะ
พระบาทสี่รอย
นั่นพระพุทธเจ้าสี่องค์เลยฮะ องค์ที่ห้าก็คือพระศรีอ่ะ นั่นแสดงว่า ทางเหนือ ใช่ไหม รอย ศูนย์กลาง
ครับศาสนา
ในยุคพระศรี
อืม
เพราะพระบาทสี่รอยอยู่ตรงนั้นไง
ครับ
นั่นแหละ
แล้วอย่างรอยพระพุทธบาทกับรอยพระบาทนะครับหลวงตา
รอยพุทธบาทคือรอยพระพุทธเจ้ารอยพระบาทคือฤาษีก็เหยียบได้
อืม
พระบาทฤาษีไง
ครับ
รอยพระบาทตีนก ก็ยังมีเลยที่เชียงใหม่อะนกเหยียบไว้ อ้าวนกที่เป็นโพธิสัตว์เหยียบไว้
อ๋อ
ใช่ไหม
แล้วบางที่รอยมือมีไหมครับหลวงตา
มี โน่นแม่ฮ่องสอนอะ รอยพระหัตถ์ มี
อ๋อ
จะไปดูไหมล่ะ
ยังไม่เคยไปนะ
โอ้เลยทำปลาไปนิดหนึ่ง
ถ้ำปลา
ทำปลาทางโน้นอะ
ครับ แล้วอย่างคนที่จะประทับอย่างนี้ได้นะครับหลวงตาต้องเป็นผู้มีบุญหรือมีฤทธิ์หรือว่ายังไงครับ
แม่ฮ่องสอน โอ้โหไม่มีฤทธิ์ก็ทำได้โต๊ะเหยียบไปที่ไหนก็ได้พบมีฤทธิ์หรือเปล่าล่ะ